สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของ PaR Wedding Planner นะคะ วันนี้นะคะฉันจะพาทุกคนมาชมชุดเจ้าสาวสไตล์มินิมอลค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะใส่ก็อยู่กับคุณเอิญแล้วก็คุณออมนะคะ ซึ่งเป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Nichp Brand ค่ะ ซึ่ง Nichp Brand เนี่ยเป็นแบรนด์ชุดเจ้าสาวสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลการันตีนะคะรางวัลชนะเลิศเลยค่ะ จาก Vogue Thailand 2019 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะก็หลังจากที่เปิดล็อกดาวน์ในเฟสที่ 3 นะคะ ร้านค้าต่างๆ ก็สามารถที่จะเปิดให้บริการได้แล้วนะคะ ก็อยากถามคุณเอิญว่าช่วงนี้เนี่ยชุดเจ้าสาวต่างๆเนี่ยค่ะ เริ่มทยอยกลับมากันหรือยังคะ
ตอนนี้เจ้าสาวก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะเริ่มมาเตรียมตัวเริ่มมาลองชุดกันแล้วแล้วก็เจ้าสาวที่งานเลื่อนจากช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยก็เริ่มได้วันกันแล้วก็มาส่วนมากก็จะเลื่อนกันไปเริ่มตั้งแต่เดือน8 9 10ไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อก็ คือเจ้าสาวที่เลื่อนวันเนี่ยเขาก็สักประมาณเดือนสิงหาคมเขาก็กลับมาจัดงานแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็มีเจ้าสาวที่เป็นช่วงปลายปีตามปกติก็เริ่มทยอยกันมาลองคือช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของเฟสของการเตรียมตัว
อ่า อืมค่ะ
ของเจ้าสาว
ใช่
เลยก็เลยแบบทยอยมาลองกันตลอดเลย
ค่ะ ใช่ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่แบบลูกค้าใส่เองแล้วก็ทั่วๆไปที่ใส่บอกกับเจ้าสาวเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจแล้วเนาะว่าเราจะจัดงานแต่งงานเนี่ยยังไงชุดเจ้าสาวก็ต้องใช้อยู่แล้วเ
อือฮึ
ใช
อือฮึ
พราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์เป็นยังไงเราก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้แล้วแล้ว
่
ชุดเจ้าสาวแบบช่วงปลายปีเนี้ยค่ะเขายังเป็นแบบมินิมอลขึ้นหรือว่ายังแบบมีความอลังเหมือนเดิมอย่างนี้ดีกว่า
ก็จากที่คุยกับเจ้าสาวนะคะรูปแบบงานต่างๆเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนไปนิดนึงจากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีแบบ
อืม
เลี้ยงกลางคืน
อ่า
ตอนเนี้ยรูปแบบงานส่วนมากก็จะเปลี่ยนไปเป็นช่วงเช้าเลี้ยงเที่ยงเช้าเลี้ยงบ่ายอะไรเงี้ยมากขึ้นเจ้าสาวบางคนที่สั่งชุดเย็นเอาไว้บอกว่าปรับเปลี่ยนงานจากกลางคืนอะ
อ๋อ
cancel มาเป็นแบบ
กลางวันแทน
กลางวันแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าแนวโน้มรูปแบบงานเนี่ยมันก็จะมีแบบเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ
อ๋อก็คือยังมีความอลังอยู่แต่แค่ว่างานเขาเนี่ยเดิมมีมันกลางคืนเขาอาจจะมีความวิบวับมากกว่า
อา
ใช
อันนี้เขาก็ยังแบบกระเถิบออกมาเป็นแบบเรียบขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
่ ใช่แบบบางคนก็บอกว่าขอกระโปรงสั้นขึ้นแบบไม่ลากหางยาวอะไรเงี้ยแต่
อ๋อ อ๋อไม่เอายาว
คงชุดแบบเดิมแต่ว่าเอากระโปรงสั้นขึ้นนะเพราะว่ารูปแบบงานจะไม่ได้เป็นกลางคืนแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เมื่อกี้แอบแวบเห็นนิดนึงว่ามีชุดเจ้าบ่าวด้วย
อืม
อย่างนี้ก็ถ้าสมมติว่าเจ้าสาวมาแล้วเจ้าบ่าวนั่งรอเจ้าบ่าวก็ สามารถดูชุดไปได้เลยใช่ไหมคะ
สามารถเข้ามาดูได้ครับเพราะของเราก็มีทั้ง ตัด ครับก็คือมีตัดมี ทั้งสูททักซิโดก็คือทุกๆแบบนะครับ2กระดุม4กระดุมสามารถเข้ามาแล้วก็ระหว่างที่รอเจ้าสาวเลือกชุดเนี่ยเราก็สามารถดูได้เลย
ก็ดูกันได้เลย
ก็คือมาที่เดียวก็จบเลยไม่ต้องไปไม่ต้องหาที่อื่นค่ะส่วนมากของเราก็จะ
เหมือนชุดเลย อืมค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาแล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าสาวที่เขาสนใจที่จะเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาแต่งปลายปีเนาะอย่างเงี้ยปกติแล้วเนี่ยทางคุณเอิญถ้าสมมติเป็นชุดเช่าตัดหรือว่าตัดซื้อด้วยไหมคะ
ตัดซื้อด้วยค่ะ
ตัดซื้อด้วยอันนี้ระยะเวลาที่เจ้าสาวจะต้องเตรียมตัวเนี่ยประมาณ กี่เดือนก่อนวันงานอะไรเงี้ยค่ะ
ปกติก็คือจะให้มาอย่างน้อย3เดือนค่ะ
3 เดือนก็ทันใช่ไหมคะ
แต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าเดือน11 12เป็นประมาณเนี้ยค่ะ จะให้ทยอยมากันก่อนเลยเพราะว่าช่วงนั้นงานจะแน่นมากคือเราต้องทยอยทำชุดก่อนค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่า
ถ้าเป็นเดือน10
เราแต่งในช่วงเดือนพีคๆ
อืม
ใช่คือ
อย่างเช่นเดือนปลาย
ใช่
อยากให้มามากกว่า
ปีเนาะเดือน 11เดือน 12เดือน1ด้วยไหมเนาะสงสัยมา
ก็อาจจะมา อาจจะมา
ใช่
เดือน1 ด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
คือช่วงสาวกลุ่มเนี้ยเจ้าสาวกลุ่มเนี้ยก็อยากให้ใช้เวลาประมาณสัก
ให้มาก่อน
4 เดือน 4เดือน
4 เดือนขึ้นไป
ใช
ขึ้นไป่ด้วยประกอบด้วยปีเนี้ยมันอัด
เนาะ อัดกันอยู่
มันมาอัดด้วยใช่ค่ะ
กันอยู่เพราะว่าจะเป็นช่วงที่โควิดที่ไม่ได้จัดงานนะครับแล้วก็มารวมกันอยู่ปลายปีกับช่วงที่ปลายปีที่เขา plan อยู่แล้วมันก็จะทำให้คิวมันเยอะขึ้นก็เลยอยากให้ถ้าเตรียมตัวนานๆก่อนก็ดีครับใช่
ค่ะ ก็คือมาเราก็มาเพราะว่าเราก็มีในเรื่องของการดีไซน์ใหม่ด้วยไหมคะคุณเอิญ
อืม
ก็จริงๆเราจะอิงจากดีไซน์เดิมของทางร้านค่ะของที่เราแต่ว่าเราจะมีหลากหลายทรงให้เจ้าสาวได้ลองเพื่อจะรู้ว่ารูปร่างกับของเราเนี่ยใส่ตัวไหนที่สวยที่สุดแล้วเราอาจจะมีแบบสมมติบางคนอาจจะปรับแบบนิดหน่อยแบบว่า
อืม
ลองชอบเสื้อข้างบนตัวนี้แต่ข้างล่างตัวนี้หรือเอา
อ๋อ
detail ตัวนี้อะไรเงี้ยคือเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาใหม่แต่ว่าจะอิงจากดีไซน์หลักของทางร้านด้วยค่ะ
เห็นว่าแบบได้รับรางวัล Vogue มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชุดก็แบบงานค่อนข้างแบบเนี้ยบอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบเจ้าสาวเนี่ยต้องแบบมี budget เท่าไหร่ เริ่มต้นอะไรเงี้ยที่จะสามารถที่จะใส่ชุดของ Nichp ได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชุดเริ่มต้นนะคะถ้าสมมติว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยต้องมี budget เท่าไหร่นะคะถึงจะเดินเข้ามาใส่ชุด Nichp ได้ค่ะ
ก็อย่างชุดเริ่มต้นของเรานะคะอย่างชุดสั้นชุดนี้นะคะก็เช่า 9,000 ก็สามารถที่จะ ได้ชุดนี้แล้วแล้วก็เช่าตัดตัวนี้ก็ 16,000 เป็นชุดใหม่ใช่
16,000 ใช่ไหมคะเป็นชุดใหม่เลยแล้วก็ถ้าสมมติเช่าก็คือ
ค่ะ
9,000 บาทโอ้สวยมากเลยอะคุณเอิญ
ใช่ก็เหมาะกับงานแบบงานเช้าในครอบครัวแบบ
ผ้าหนาแบบ
สวยจริงๆแล้วเป็นงานแบบ เล็กๆเนี่ยน่ารักแล้วมันดูเรียบๆคลาสสิกถ่ายรูปสวย
อันนี้ชุดยาวอะค่ะคุณเอิญ
ชุดยาวตัวนี้ก็เช่า18,000ค่ะ
อันนี้เช่า 18,000
แล้วมันมีโบด้านหลังยาวด้วยนะคะ
ถูกมากอันนี้18,000ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือใส่งานกลางวันก็ได้เนาะใส่ว่า
ใช่กลางวันก็ได้จริงๆใส่กลางคืนก็ได้นะ
เนาะ แล้ว โบถอดได้ไหมคะ
โบถอดไม่ได้แต่ถ้าสั่งตัดเช่าตัดใหม่จะ
อ๋อนี่เป็นโบติด ถอดได้
ทำให้ถอดได้ก็ได้
อันนี้นะคะก็คือ ชุดที่เริ่มต้นเนาะสำหรับแบรนด์
ใช่ค่ะ
Nichp ค่ะ ก็ประมาณ18,000สำหรับเช่า แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ แล้วชุดเจ้าบ่าวอะค่ะ
ชุดเจ้าบ่าวจะเริ่มต้นที่ 8,900 ครับจะเป็นตัดไปเลย
โอ้ตัดไปเลยด้วย
ใช่
ก็คือจะตัดทรงไหนก็ได้จะเป็นทรงทักซิโดหรือว่าทรงวินเทจอะไรนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็คือสามารถมาคุยเรื่องแบบเรื่องทรงหรือว่าสีสามารถเอารูปที่ feel ที่อยากได้นะครับมาดูเล่มผ้าจากที่ร้านได้เราก็สามารถแนะนำให้ได้ว่าสีนี้ใกล้เคียงกับสีไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะ อืม ผ้าก็จะมีผ้าหลายแบบเลย
ผ้าจะมีเล่มผ้าให้เลือก
ราคาก็จะขึ้นอยู่กับเล่มผ้าค่ะก็อาจจะ
ใช่
อ๋อ
up ขึ้นมา
ใช่
อ๋อค่ะก็คือเริ่มต้นประมาณที่8,900ก็ใส่ได้แล้วอยากให้
8,900 ใช่ครับ
คุณเอิญเนาะแล้วก็คุณออมแล้วฝากอะไรถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวกัน
เตรียมตัวกันมาตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยค่ะจริงๆช่วงนี้เราก็สามารถที่จะดูแบบที่เราชอบว่าเราอยากได้สไตล์ไหนชุดแนวไหนทำการบ้านมาก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มทยอยมาลองอาจจะไม่ใช่ร้านเราร้านเดียวลองหลายๆร้านแล้วค่อยแบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามาที่ร้านเราเราก็จะได้ ลองชุดที่สวยไม่สวยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้บังคับว่าโอ้เข้ามาต้องซื้อ
อืม
คุณเอิญนี่เป็นแบรนด์ที่ไม่เคยขายของ
ทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> หมายถึงว่าจะไม่มีการ force เลย
ของเราก็คือใช่เราก็
ใช่ ใช่ สบายใจคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้ามานี่แบบ
สบายๆใช่ค่ะ
อืม
ชิลๆเลยเข้า
ใช่ๆเราเน้นความใช่ครับเน้นความชอบของตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองมากกว่าว่า
มาดูได้ไม่ต้องกลัว เพราะว่าแบบเคยแนะนำเพื่อนมา
อืม
คู่หนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เออเนี่ยเขาเข้ามาหาคุณเอิญเหรอไม่ขายเลยอ่ะ
จริงๆคือเราอยากให้เป็นแนววัยรุ่นวัยรุ่นมากกว่าว่าเราแบบ
อื มๆๆ
โหเข้ามาแล้วเราใส่สวยเราถึงตัดสินใจไม่ใช่ว่าแบบมาถึงแล้วเราเครียดแบบเหมือนโห
อืม
เหมือน
ต้องมานั่งเครียดว่า
ใช่
ฉันจะปฏิเสธยังไงฉันอยากแค่ลองก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เจ้าสาวเครียดว่าฉันลองแล้วฉันต้องซื้อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าซื้อเพราะความเกรงใจหรืออะไรเงี้ยเราอยากให้เจ้าสาว
อืม อืม
ตัดสินใจที่จะใช้ชุดของเราเพราะว่าเขาชอบชุดของเราจริงๆคือเราไม่อยากให้เขาเครียดเราก็ไม่ได้สร้างบรรยากาศความเครียดในร้าน
ชอบจริงๆ ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้ก็เสกก็มองว่าเป็นข้อดีมากๆของ
อืม
Nichp อะไรเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นคำถามที่ช่วงนี้เสกจะได้ยินบ่อยมากคือคุณเสกคะช่วงนี้เนี่ย ไงมีร้านไหนมีโปรโมชั่นเด็ดๆบ้าง Nichp มีบ้างไหมคะหรือว่าแบบอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
ปกติร้านเราจะไม่มีโปรโมชั่นเลยเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็คือพิเศษมากถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากรายการของคุณเสยค่ะก็จะลดให้ 10% ค่ะ
อื ค่ะก็คือได้ส่วนลดไปเลยเนาะ 10%
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่มีขั้นต่ำด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะยังไงเสร็จก็ฝากเจ้าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะคะลองแวะเข้ามาชม Nichp Brand ได้นะคะมีเสื้อผ้าให้ชมเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะลองได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ Nichp เนี่ยเป็นแบรนด์ชุดเจ้าสาวสไตล์มินิมอลที่ได้รับรางวัลการันตีมาซึ่งถ้าเราใส่เนี่ยก็แน่นอนว่าชุดเราเนี่ยจะเรียบหรูแล้วก็โก้แล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่ๆค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ